สวัสดีครับทุกคนวันนี้ที่โรงเรียนน้องไอรินนะครับมี แข่งกีฬาสีแล้ววันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วยนะครับวันนี้ก็เลยเป็นสองงานในหนึ่งวันนะครับวันนี้น้องไอรินก็จะเป็น เจ้าหญิงแซนตี้ใช่ไหมในวันคริสต์มาสนะครับแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกีฬาสีทางโรงเรียนด้วยนะครับน้องไอรินอยู่สีอะไรเดี๋ยวเราไปถามกันนะครับ ไอรินคะไอรินอยู่สีอะไรคะกีฬา โอ้ยไอรินอยู่สีแดงกีฬาสีนะคะ ทุกคนวันนี้อยู่สีแดงหลังจากที่กลับจากจังหวัดอุทัยธานีที่ไปเที่ยวมาน้องไอรินก็พักผ่อนยาว2วันเลยนะครับเพราะว่าไม่สบายนะฮะตอนนี้ก็แข็งแรงแล้ววันนี้จะไปร่วมกิจกรรมนะครับวันคริสต์มาสกับกีฬาสีที่โรงเรียนนะครับ วันนี้เดี๋ยวพ่อวินกับแม่อายจะไปส่งน้องไอรินนะครับ ไปกันเลยครับทุกคน ตอนนี้อาม่าอินทัศน์แล้วก็คุณแม่นะครับอยากมาถ่ายรูปกับน้องไอรินนะครับในงานวันคริสต์มาสกับกีฬาสีวันนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้พวกเขาหน่อย ทุกคนเก๊กท่าสวยๆกันเลยนะ วันนี้น้องไอรินสวยมากเลยนะเนี่ยวันคริสต์มาสเนี่ยเจ้าหญิงคริสต์มาสนะเนี่ยไปลูกไปหาคุณครูกันดีกว่าไป วันนี้ทางโรงเรียนของน้องไอรินก็จัดงานคริสต์มาสด้วยนะครับทุกคน บวกกับกีฬาสีด้วยนะครับ วันนี้เวทีก็สวยงามมากนะครับวันนี้น้องไอรินจะได้ ช่วงเช้าจะจัดกิจกรรมวันคริสต์มาสก่อนนะครับแล้วก็ช่วงสายๆบ่ายๆก็จะเป็นกีฬาสีต่อนะครับ แต่พ่อไอรินได้แค่มาส่งน้องนะครับวันนี้ไม่ได้ลางานมาร่วมกิจกรรมนะครับ
พ่อจ๋าพ่อมีกวาง
ว้าวดูสิไอรินเวทีสวยมาก
มีกวางไอรินก็มีกวาง
เสียงอะไรอ่ะ พ่อเสียงอะไร
เสียงเพลงลูก
โอ้ยไอรินเต่า
ไอรินไปดูเต่าสิว้าว เต่าสวยงามมากค่ะ ว้าวสวยไหมลูกสวยไหม วันนี้วันอะไรคะไอริน วันนี้วันอะไรนะ
สีแดงเหมือนของไอริน
คริสต์มาสสีแดงโอ้ น้องไอรินบอกวันนี้วันคริสต์มาสสีแดงครับทุกคน เดี๋ยวพ่อวินกับแม่อายจะไปส่งน้องไอรินก่อนนะครับแต่เดี๋ยวก็ให้น้องอยู่ร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนนะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆ Subscribe นะครับที่กดติดตามช่องไอรินแอนด์อินทัช ยังไงคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วครับทุกคน
ให้ลูกกำลังแต่งอะไรไม่รู้
สวยแล้วแค่นั้นก็มันถนัดดีจะได้ไม่หนาวด้วย
คนนั้นน่ะใส่กระโปรงสวย
เห็นแล้ว